กดรับด่วนเน็ตฟรี วันนี้ก่อนหมดเขต พร้อมวิธีกดรับง่ายๆ มาดูกันค่ะ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมากดรับเน็ตฟรีสำหรับเครือข่าย dtac นะคะท่านผู้ชมสำหรับใครที่ใช้ซิม dtac นะคะ ล่าสุดเนี่ยทาง dtac ได้แจกเน็ตฟรีให้กับเราเป็นจำนวน 10 GB ด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการและขั้นตอนการรับกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เราเนี่ยไปติดตั้งแอปพลิเคชัน dtac ลงบนมือถือของเราก่อนนะคะ พอเราติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เราทำการลงทะเบียนแอป การลงทะเบียนของแอปก็เพียงแค่ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราแค่นั้นเองไม่ยุ่งยากนะคะท่านผู้ชม จากนั้นพอเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดเข้าแอปไปได้เลย ทีนี้ค่ะพอเรากดเข้ามา จะเด้งโฆษณาแบบนี้ให้เรากดกากบาท ให้เราไปที่ตัวระฆังขวามือ มุมบนขวามือนะคะ กดแตะไปหนึ่งที่ ในการแจ้งเตือนนี้ไม่มีนะคะท่านผู้ชม ปกติแล้วเนี่ยตรงนี้จะมีการแจ้งเตือนนะคะ อ๋อมันอยู่ตรงนี้ค่ะท่านผู้ชม พอเรากดเข้ามาที่ตัวระฆังแล้วให้เรามาที่โปรโมชั่นนะคะ ขออภัยด้วยนะคะเมื่อกี้งงๆจากนั้นเราก็จะเห็นคำว่าขอบคุณที่รักกันฟรีเน็ต 10 GB ต้องกดรับสิทธิ์ภายใน 7 วันเท่านั้นนับจากที่เราได้รับการแจ้งเตือนนี้ ซึ่งใครที่เห็นการแจ้งเตือนนี้หรือว่าได้รับการแจ้งเตือนให้รีบกดเข้ามารับเน็ตฟรีนะคะ จากนั้นให้เรากดแตะเข้าไปได้เลย พอเรากดแตะเข้ามา ก็จะอยู่หน้าตาแบบนี้ให้เราเลื่อนขึ้นนะคะ จะมีคำว่ารับสิทธิ์ จะมีคำว่ารับสิทธิ์ ซึ่งเดี๋ยวก่อนจะกดรับสิทธิ์น้ำขออธิบายก่อนว่าเน็ตฟรีตัวนี้ได้ 10 GB 4 ชั่วโมง ก็แล้วแต่เครื่องของใครนะคะ แล้วแต่ซิมของเพื่อนๆ ถ้าใครที่ใช้ซิม 3 ปี 10 ปีขึ้นไปก็จะได้ใช้ 8 ชั่วโมง 14 ชั่วโมง 24 ชั่วโมงนะคะ แต่ของน้ำเพิ่งใช้ครบ 12 เดือนถึง 23 เดือนเอง ก็เลยได้ใช้เพียงแค่ 4 ชั่วโมงนะคะ จากนั้นเราก็กดรับสิทธิ์ได้เลย กดยืนยัน พอได้แล้วมันก็จะมี ข้อความเด้งเข้ามานะคะ เป็นข้อความ SMS ให้เรากดออกจากแอป dtac ได้เลย เห็นไหมข้อความเริ่มใช้เน็ตฟรี 10 GB ที่มีความเร็วสูงสุดนาน 4 ชั่วโมงได้แล้วค่ะ มันก็สามารถเช็คความเร็วได้แล้ว พอมีข้อความ SMS ส่งเข้ามาแบบนี้แล้ว เราก็สามารถใช้เน็ตฟรีของเราได้เลย สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ